ไม่ค่อยชัดนะครับ พิมพ์ทรงครับ ซุ้ม ซุ้มนี่จะวิ่ง ลงมาแล้วก็ มาจะลดตรงนี้นะครับ ไม่มีด้านล่างครับ เรามาดูว่าปะเกตก็จะเหมือนทรงกลวย ทรงกลวยนะครับ หูนี้จะใหญ่หน้า ตามพระองค์ก็จะนั่ง อกมาแล้วมันอกครุฑนะครับนี่ครับ เรามาดูกันครับ ทรงพิมพ์ วัดบางขุนพรหมเรามาดูด้านข้างครับพระองค์นี้จะหน้าจะบางมากครับขอโทษครับ จะบาง นี่ครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้างนี้ ด้านล่าง มาดูด้านล่างนะครับ ครับด้านล่างก็จะมีรอยกระเทาะ ผมคิดว่าเขาน่าจะ เอาอะไรของอะไรเริ่มแทะไปทำยา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ครับด้านล่างเรียบ องค์ขนาดสวยครับ เนี่ยนะครับจะมี เป็นกุเก้านะครับจะมีไข่ข้าวหรือว่าครับกุ ขึ้นอยู่ในพระองค์ นะครับ ฐานก็จะหน้า ฐานก็จะหน้าใหญ่นะครับใหญ่ เรามาศึกษา ไปด้วยกันนะครับเป็นพระ สมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อกครุฑ อกครุฑตรงนี้จะมีเส้น ผ้าชายจีวร หรือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ อกครุฑพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับ ให้ได้รับชมครับเรามาศึกษาร่วมกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้ นำพระ ที่มีเอามาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ